สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น
โอ้โหฮะช่วงนี้เย็นมากฮะ
<laughs> เย็นแล้วอากาศเริ่มเย็น
แดดแยงตาแล้วฮะตอนนี้
อำลาอำลาเมืองโคราช
ลาแล้วครับตอนนี้ฮะ แล้วตอนนี้เราอยู่น่าจะฮะสูงเนินฮะ
เนิน มุ่งหน้าปากช่อง จุดหมาย
ปากช่อง
ปลายทางของเราตัวแรกที่ปากช่อง ตอนนี้เวลาประมาณสักหกโมงหกโมง
หกโมงฮะ
ประมาณหกโมงถึงโน่นสักครึ่งชั่วโมงน่าจะถึง
น่าจะได้ฮะถ้าดูกันจราจรก่อนฮะ
ดุรงนรสิงห์
ดูโอ้ยหมาดังเนี่ยมาตอนนี้ครับโชว์วอร์มที่สวยหรูมากฮะสาววิ่งกันหนึ่งเพจฮะ
มาดังมาดัง
คอกใหม่ด้วยนี่ครับ
ใช่คอกใหม่คอกใหม่
คอกใหม่เลยฮะ
อยู่อยู่ที่ฟอเรสตัสคอกเสียป่า
อ่าอยู่ใน
เช่าตรงนั้นอยู่
ในพื้นที่ของฟอเรสตัสฮะ
เมื่อสักครู่นสินนสินโทรมา
แล้ว อ่าสินสินทประชัยแล้ว
บอกเข้าไปเลยเข้าไปเลย มาถึงแล้วเข้าไปเลยอย่าให้เสียเวลา
เอาเลย อำนวยความสะดวกให้เรียบ อำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็ก็โอเคครับคือม้าฟอร์มเด่นฮะเราก็ต้องไม่ได้ฮะเราต้องเข้าไปดู
เปิดสักขนาดนี้แล้ว
ต้อง
รอช้าอยู่ใหญ่
ต้องเข้าฮะต้องเข้า
<laughs> มาล่าสุดที่โคราชนี่ที่ไปดูชื่ออะไรนะครับ
เอ่อวิวพาวเวอร์
วิลพาวเวอร์
ตัวสุดท้ายจากโคราชฮะ
คุยกับอาตัน โอ้โห ความรู้เพียบ
เทียบฮะดูดูการเลือกม้าด้วยฮะ
แน่นปึ๊ก อืม มีการมีการแนะนำจ็อกกี้บอกจ็อกกี้ผ่านสื่อออนไลน์ด้วยอันน่าเป็นไงล่ะ
โอ้โห จ็อกกี้ต่อทันควันเลยฮะ
ต่อทันควันแล้วครับอ่าเอ้ยครับลุงครับลุง
ผมกำลังวิ่งอยู่ มันวิ่งแล้วมันดูยังไงฮะ มันเห็นเลยฮะ
<laughs> ครับลุงอ่าอย่างเงี้ย
อืม
work เลยอนาคตไกลทั้งม้าทั้งคนเลย
อืม ถูกต้อง
แต่เทรนเนอร์นี่ก็นะก็ไกลเหมือนกัน
คือ ขี่ตามสั่ง
<laughs> กี่คำสั่ง
คือขี่ตามสั่งคือผลรับผิดชอบคือเทรนเนอร์อยู่แล้วฮะ
ครับ
แต่ถ้าคุณคุณขี่ผิดคือเขาก็ต้องโทษคุณอยู่แล้ว อันนี้มัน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 คนอะ เป็นเรื่องจริงฮะ
อาตันอาตันวิโรจน์นิ่มน้อยนี่ก็คือไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับสำหรับเทรนเนอร์คนนี้
โอ้ยรุ่นเก๋ากึกครับ
ผมเข้าวงการมาผมก็เห็นเขาแล้วจูงบ่อยๆสมัยก่อนเมื่อก่อน train ม้าให้ใครนะ
เอ่อคุณน้อยฮะไม่ใช่เสน้อยนะคุณน้อยฮะอุดมศักดิ์อุชินฮะ
คุณน้อย โอ้ว้าว ว้าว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 
เป็นไงครับ
อืม
พอได้ไหมฮะ พี่นิก
คือ
ไปได้ไหมฮะ
โอ้โหระดับตำฝีมือนี่ก็
มันแบบเกจิอาจารย์แล้วครับ
มันเกินชั้นหนึ่งไปแล้วอ่ะ
อืม
เกินชั้นหนึ่งไปแล้ว
คือ คือยังไงฮะประสบการณ์ฮะการเลือกม้าแล้วแล้วตามสายเลือดด้วยเขาจังหวะเขาได้สายเลือดที่ดีด้วย
ครับ ก็แนะนำมาหลายอย่างเนาะความรู้เปี้ยเลย
อืมใช่
มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากจะไปดูวิวโก้แล้วแหละ เมื่อกี้มีมีแฟนคลับบอกมาว่าวิวโก้อายุสิบสี่สิบห้าขวบ
อืม เหรอฮะ
อ่าสิบสี่สิบห้าปี
โอ้ย
ผมนับดูก็ประมาณสิบห้าย่างสิบหกอ่ะ
โอ้ยบางบางพ่อม้าบางตัวอาจจะสูงกว่านี้ฮะ
สูงกว่า แต่ถามว่า แหมอายุขนาดนี้ก็ต้องรีบทับแล้วแหละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแก่เกินแกงฮะ
รีบทับ รีบทับต้องทำผลงานให้เยี่ยมเยี่ยมเยอะ
เอ้าแล้วยิงจะออกมาครับเป็นเทศสีทองเหรอฮะ
<laughs> พอม้าขึ้นทะเบียนก็เป็นม้าม้าเป็นพ่อม้าไทยแล้วก็ก็คงเป็นม้าไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเขาจะได้ขึ้นไหมฮะ
ก็ว่าอยู่ แต่ก่อนหน้านั้นที่ไปคุยกับที่ไปคุยกับคุณสุนทรใช่ไหมคุณสุนทร
คุณสุนทรฮะคุณสุนทรนะ
Golden Jubilee
โกลเด้นจูบิลี่
ม้าที่ผมเชียร์ในใจเลยอันดับหนึ่ง ท่านก็ฝากข้อคิดไว้เยอะเนาะ
อ่า อ่าฮะครับ
เรื่องของวงการม้าเทศเข้ามา
โอเค ถ้าเป็นสิ่งที่ทำได้ผมว่าดีฮะดีมากเลยฮะ
อืม ดีมากเพราะว่าเพราะว่าเทศเนี่ยควรจะพูดได้เต็มปากว่าเทศไม่ใช่ว่าเทศปลดระวางของเหมือนเหมือนอย่างนี้
ใช่ฮะ
ซึ่งมันหมายความว่าอย่างม้าถ้าเงินรางวัลสูงอะสิงคโปร์เขาต้องมาวิ่ง
คือ มาเข้ามาแน่ฮะมาแน่ฮะ
มาเลก็ต้องอยากจะมา อืม
คือคุณกล้าลงทุน คนจะกล้าลงทุนซื้อม้าดีๆม้าราคาสูงมาวิ่ง
อืม แต่มันก็มีปัญหาไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆเพราะว่าอย่าง อย่างสัตว์เนี่ย
ฮะ
มันก็ต้องมีการตรวจโรคตรวจอะไรมีกักกันมีอะไรสารพัดแต่แต่ถ้านะแต่ถ้าอย่าง
กักกัน
สตาร์ทบุ๊กของเราเนี่ยเปิดเป็นสากล
โอเพนไปเลย
เชื่อมเอ่อเชื่อมโยงหรือว่าเป็นเครือข่ายอะไรกับทางทางต่างประเทศเขา พวกนี้ก็คงจะแบบ ในเรื่องกักกันเนี่ยคงจะแบบไม่ต้องมีแล้วอ่ะ
ไม่ต้องมีคือคือคือได้คือตรวจตรวจโรคได้เฉยๆฮะ
เออแค่รับรอง เออแค่รับรองมาผ่านปุ๊บ
รับรองรับรองสายพันธุ์
เออยกใส่เครื่องบินมาลงวิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะ
เรา เราเราอาจจะจะเห็นม้าสายเลือดระดับโลกมาวิ่งเยอะแยะเพ่นพ่านเยอะเลย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนี่แหละ อย่างอย่างอย่างของสิงคโปร์ของฮ่องกงของเขาอะอย่าง สนามเขานะ
ฮะ
ออสเตรเลียอเมริกาเราขึ้นเครื่องบินมาลงปุ๊บ
อ่า
บินบินมาลงปั๊บก็เข้าสนามแข่งเลย
อ่า เพราะนะเอออาจจะมีได้ปึ๊กฟิตซ้อมนิดหน่อยพักเอาไอ้นั่นปรับร่างกายนิดหน่อย
เออ ใช่แต่อย่างของเราเนี่ยเขามันจะลำบากเรื่องกักกันโรคอ่ะ
แต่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 มาเราเออรู้สึกว่ามาเรานำออกนะฮะมีส่งออกด้วยนะฮะคุณรู้ยังว่าม้าม้าไทยส่งออกได้นะฮะ
ผมรู้เขมร
มีหลายหลายประเทศนะฮะ
เวียดนาม
อ่าอีกไหนฮะ
ผ่านไปลาวลาวแล้วเข้าเวียดนาม
เออมีมีนี่ฮะมีโซเถาด้วยฮะ
โซเถาก็มีโซเถานี่
อ่า
คนจีนมาค่อนซื้อไปเยอะเนาะ
อืม เขาไม่ทำเนื้อม้ากินนะฮะเอาม้าไปแข่งนะฮะ
อืม
เป็นไงฮะ รอบบ้านเราเนี่ยเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว
มาแล้วครับแต่ของเราก็พยายามอย่าอยู่กับที่อย่าย่ำอยู่กับที่
อืม
เราต้องพัฒนาสายพันธุ์ของเราให้ขึ้นไป
มันก็เป็นปัญหาที่แบบนะ
เราบางครั้งก็ต้องแก้ไขอะไรให้
คือมันมันก็ไม่ง่ายแต่ถามว่าถ้าเอามาเทศปลดระวางมาวิ่งมันมันมันก็ยังเป็นการสร้างสีสัน
อืม สร้างสีสัน
เพิ่มเพิ่มความกระตุ้น นะ
เออมันมัน
หลายๆอย่างหลายๆอย่าง
มันหนึ่งแล้วจะจะจะช่วยประคับประคองสนามม้าต่างๆต่างจังหวัดเนี่ย
เอาง่ายๆนี่เอาง่ายๆอย่าง
ยังยังมีอยู่อยู่ อ่า
คนลาวนี่ไม่ใช่คนจนๆนะครับ
ก็โอ้ย เป็นเศรษฐีกันเยอะฮะ
เขมรนี่เขมรนี่ก็มีแต่คนรวย
อ่า
นะ
นะแต่แต่แต่แชมป์แชมป์เขมรเป็นคนไทยนะครับ
<laughs> วิ่งแค่ถ้วยเดียว
แชมป์จ็อกกี้ก็เป็นคนไทยนะฮะ
วิ่งแค่ถ้วยเดียววิ่งแค่ถ้วยเดียว
อ่า
ถามว่าอย่างอย่างคนพวกนี้เขาก็อยากจะมีม้าอยากจะพัฒนาสายพันธุ์ของเขาเอาเข้ามาวิ่งสิใช่ไหม
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเป็นของแบบเทศ เทศมาจากสิงคโปร์มาจากฮ่องกงไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก
มัน
เอาแค่ลาวเขมรนี่ให้พ้นให้พอนี่ก็ผมก็
คือ มา เหมือนเหมือน
สุดยอดแล้ว
เหมือนเป็นเหมือนเป็นนักกีฬา
อืม
เข้ามาแข่งในนามทีมชาติอะไรเงี้ยมันมันเหมือนมาอย่างเงี้ยได้ฮะมาชั่วคราวฮะไม่ได้ไปอยู่เลยฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม อืม
บางครั้งคือเขามาวิ่งล่าเงินรางวัลกัน
เออเอามาพักสักวันหนึ่งตื่นเช้ามาก็เออกลับ
แข่งเสร็จเขาก็กลับ กลับประเทศเขา
ใช่ไหม
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่า
แต่ถ้าถ้านำมาเข้ามาแข่งเนี่ยคือมันอาจจะมีติดระบงระเบียบขัดกฎกฎระเบียบนิดๆหน่อยๆฮะ
อืม
ก็ไม่หน่อยฮะเยอะฮะ
<laughs>
คือ ม้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยทำไมม้าไทยคนเริ่มจะไม่ค่อยนิยมเสื่อมถอยลงไปว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเขาสูงมากต่อตัวม้า
อืมใช่ใช่
ต้นทุนสูงฮะ
อืม
แต่ม้าไทยคือมันมันที่เขาปลดแล้วว่ามัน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 ต้นทุนต่ำกว่า
อืม
ซื้อมาใช้เลยฮะ
มันก็เหมือนเราทำงานเหนื่อยๆมาไงกลับบ้านมาไม่มีอะไรกินทำอะไรก็ฉีกซองมาม่ากึ่งสำเร็จรูปกดน้ำร้อนปุ๊บกินเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยากได้เหมือนกันใช่ไหม
อ่า ใช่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 
เนี่ยที่มาเทศขายดี
ใครดีมันคือว่าเขามาเต็มที่อีกสักเดือนนึงอ่ะ เดือนนึงอ่ะขุนสักเดือนนึงอ่ะกลับมาวิ่งฟิตซ้อมเขาวิ่งต่อได้เลยฮะ
อืม อืม
ได้แล้วฮะ คือหาเงินได้แล้วฮะ
อืมเท่าที่ไปดูมามาพี่ว่าพี่ว่าตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบวันนี้วันนี้
ไม่มีใครเสียเปรียบหรอกได้เพราะน้ำหนักมันเท่ากันหมดเลยความฟิตซ้อมความสมบูรณ์ม้าอยู่ที่วันนั้นน่ะอย่างพี่อย่างพี่ตันพูดว่า วันถึงวันนั้นน่ะความสมบูรณ์ของม้าเนี่ยมันจะถึงไหนกัน
นะ เพราะว่า มันถ้าบอกใกล้เคียงกันผมว่าอยู่ที่จ็อกกี้แล้วแหละ
ถูกต้องฮะ
จ็อกกี้แล้วแหละ
จ็อกกี้แล้วก็การ ใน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 ขณะนั้นในขณะแข่งขัน
อืม
จังหวะโชคกับดวงกับจังหวะคุณเนี่ยคุณจะถูกกันไหมเข้าล็อกกันไหม
แต่ย้อนกลับมาอีกนะอย่าลืมนะย้อนกลับมาอีกนะว่าคนเลี้ยงนี่ก็สุดยอดนะครับ
อ่า โอ้คนเลี้ยงสำคัญมากเลยคนเลี้ยงสำคัญมาก
ถึงจ็อกกี้คุณจะ คุณจะเทพแค่ไหนแต่ถ้าคนคนเลี้ยงคุณดูแลไม่ดีเหมือนที่คุณสุนทรพูดนะ
อืม
มันก็นั่นแหละ
ก็ไม่ได้ดีฮะ
อ่าก็นั่นแหละ
เหมือนคุณคุณหิวข้าวคุณไปกินน้ำคุณคุณคุณจะอิ่มไหมฮะ
อืมมันก็ไม่อิ่มอ่ะ
คุณคุณเป็นไข้ฮะคุณฮะคุณกินน้ำเย็นต่อเข้าไปเป็นไงครับ สบายฮะหนักกว่าเก่าอีก
เออ สะอึกเลย
นี่คือมันมีข้อมูล มาบางตัวเราก็อาจจะหลอกถามข้อมูลพวกมากินกินอะไรบ้างกินอะไรบ้าง ครับสบายฮะบริบริษัทขายสินค้าพวกนี้สบายฮะ
ครับ
แล้วเราก็เหมือนเดิมฮะ
มีคนดูบ้างไหมไม่มีเลย เห็นนางหน้าผมไม่อยากคุยเลย
มีฮะ มีห้ามีห้าคนเลยฮะ
แต่เขาว่ากันไหมว่าไงบ้างมีมีอะไรอยากถามครับอยากถามดูรงนรสิงห์
อ่ะตอนเนี้ย ต่อไปคือดูดูลงนรสิงห์ก่อนฮะ
สิงห์หรือสีดูรงนรสี
ดูลุงนรสิงห์แล้วครับ
เอออ่าอยากถามไหมครับ
ยังไงฮะ อ่า อะไรฮะ ว้ายคุณหมอมาฮะคุณหมอตัวขาวๆฮะ ที่อยู่ฟาร์มแฮปปี้ฮอสนะฮะ
ว้าย
เขาบอกดาวแดงฮะ
โอ้ยดาวเลิกแล้วเลิกแล้วลูกเป็นลูกไม่สบาย
เออฮะ
ต้องขับรถ
ถ้าเป็นไวน์สักขวดเป็นไงฮะ
วันพอได้อยู่ไว้กินพรุ่งนี้
ไวน์เลยฮะโอ้พรุ่งนี้ฮะ แล้วคุณแล้วคุณหมออยู่เขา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 ทำงานกับอะไรเกี่ยวอะไรฮะเป็นหมอได้ฮะ
อ๋อก็ต้องเป็นหมอก็รักษาสัตว์เนาะอืม
อืมรักษาสัตว์เนาะ แล้วเขาไม่เกี่ยวอะไรกับม้าขี่ม้าเป็นเหรอฮะ
นะ อืมขี่ม้าไม่ได้แล้ว
นะ
ตัวตัวใหญ่ขี่ม้าไม่ได้เหมือนพี่อะขี่ไม่ได้หรอก
อ๋อ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ
ขี่อย่างอื่นได้อยู่
คนได้ไหมฮะ
อ่าชอบ
อืมอืม คุณนะคนเดี๋ยวคุณ
อ่าว่าไงคำถามครับคำถามดูลงนรสิงห์
ดูก่อนนะฮะดูลงก่อนนะฮะ โอ้มอง
อาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวเรามีไฟ
ลืมไหมฮะ มองหน้ามองไม่เห็นแล้วโทรศัพท์เครื่องเล็กฮะ ของแพงเครื่องเล็กไปฮะ
อ่าเห็นยัง
ไม่เห็นนะตาไม่ดีฮะลืมใส่โม่งฮะ
โอ้ อือหือ
เมื่อกี้โดนแดดแยงตาครับ มันพลาดนะฮะ
ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
อืมเดี๋ยวนี้เราอยู่ทางไหนแล้วฮะ สีคิ้วสีคิ้วฮะ
สีคิ้วครับสีคิ้วสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึง
เออนี่คือชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะแวะปั๊มนิดนึง
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาถึงดูลงนรสิงห์และเราจะทำการถ่ายทอดสดใหม่ นะครับเดี๋ยวขอเราพักผ่อนสักนิดนึงเข้าน้องน้ายน้องท้ายเรียบร้อยก่อนนะครับ
ก็ฝากข้อความไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่าน
อ่าฝากไว้เลยครับฝากฝากไว้เลยครับเดี๋ยวนี้เลยฮะ
อยากถามอะไรก็
อ่าถามอะไรใส่มาเลยฮะใส่มาเลย
ก็
เดี๋ยวเปิดอ่านได้เลยฮะ
มีมีมีสองตัวที่จะไปมีมีดวงนรสีกับดวงอะไรนะ
สิง อ่า ดวงรัตดา
ดวงรัตดาดวงรัตดา
ถ้าเวลามันคงจะไม่เหลือถ้าเหลืออาจจะแถมฮะ
อืม
ถ้าเหลืออาจจะมีแถมฮะ
ดวงรัตดาจะมืดมืดหน่อย
มืดหน่อยฮะ
แต่ไม่เป็นไรไฟสว่างโลด
ไฟสว่างเรามีอยู่ฮะเรามีอยู่ครับอ่าครับแล้วก็ฝากไว้นะครับเราเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับครับผมสวัสดี
เดี๋ยวสักสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวครึ่งชั่วโมง
ครับครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงครับไม่น่าจะเกินฮะ
ครับฝากคำถามไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่าน
ฝากไว้เลยครับฝากไว้ครับครับ อ่าเลี้ยวครับ